สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วจ้า มื้อนี้จะมาพามาเอากล่องจ้ะ ตอนนี้ไอ้น้อยกับพี่แนะ ลูกสาวคนโตไอ้น้อยกำลังเข้าไปเอากล่องข้างในเนาะจ้ะ ข้างในตรงนี้แม่เอ็มม่าไม่เข้าไปจ้ะ มาดูว่าจะพากันไป วันนี้จะพากันไปรับบริจาคจ้ะพี่น้อง รับบริจาค ออกมาแล้ว ออกมาแล้วจ้ะ แล้วจะบอกว่ารับบริจาคอะไร อ๋อ หยอดไปแล้วเหรอ
แหกหมานหยอดไป
ได้อะไรมามั่งเธอ เมื่อกี้ได้แต่กล่องใช่ไหม
ได้แต่กล่องกับแผนที่ว่าเราจะไปไหน
แล้วก็ใบ ไปทางไหนวันเนี้ย
อ้อมแถวบ้านผู้เฒ่าเนี่ย พวกเราอยู่แถวบ้านผู้เฒ่า
มีป้ายมีบัตรด้วยเด้อจ้ะเด้อ เต็มบ่ละมื้อนี้ เขาบอกให้เต็มไหม เขาบังคับไหมหรือไม่ต้องบังคับ
ไม่ได้บังคับ
อ๋อจ้ะ โอเค
ช่วยกันหยอด
ตรงแรกที่จะขึ้นไปจ้ะ เขาก็จะเนี่ยจะขึ้นไปทางนี้ ข้างล่างเป็นร้านเอารูปีที่แม่เอ็มม่าชอบมาจ้ะ แต่จะพากันไปขึ้นข้างบนมีชั้นเดียวจ้ะ ตึกที่พวกแม่เอ็มม่าขอบริจาคนี่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่แบบเขาซื้อเป็นห้องเนาะจ้ะ เสร็จแล้วก็จะข้ามไปโน่นจ้ะ
ทำไม
เอาติดตามเนาะ อ๋อย่า ถ้าห้องไหนเขาไม่อยู่แล้วก็รอแป๊บหนึ่งจ้ะ แล้วก็จะไปห้องใหม่ แล้วก็จะติดป้ายไว้จ้ะ ป้ายอย่างนี้ เนี่ย ถ้าใครไม่อยู่บ้านเนาะจ้ะ เราก็จะแปะตัวนี้ไว้ เวลาเขากลับมาเขามาเห็นเขาอยากบริจาค เขาก็จะโอนเงินไปหน่วยงานใหญ่เลยจ้ะ ถ้าใครพักตรงนี้ข้างบนนี่จ้ะ ตรงนี้ใครอยากมานั่งสลับปะออฟ นั่งดื่มกาแฟจิบกาแฟคุยกันก็ได้จ้ะ คนที่เขาอยู่ตรงนี้ชั้นบนนี้เนาะจ้ะ ก็จะมีที่ปิ้งย่างให้ด้วย ว้าว น่านั่งจังเลย หน้าร้อนนี้นั่งคักจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เหมือนที่ทำความอุ่นบ้านแม่เอมม่าเลยจ้ะ ดึงดึงลงมา ห้องทางนี้วิวสวยจ้ะ วิวสวยจัง เนี่ย ไปข้างบนโน่นต่อจ้ะ โน่น
Ligger det?
ชั้นล่างเสร็จไปแล้วจ้ะทีนี้จะไปชั้นบน มาเริ่มตรงนี้นะจ้ะพี่น้องขึ้นมาบนเมื่อกี้ชั้นล่าง อันนี้ชั้นสองจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสาม ชั้นล่างเสร็จไปแล้วเนาะไม่ค่อยมีห้องเยอะ ชั้นบนนี้ก็สวยจ้ะ อันนี้ชั้นสี่นะจ๊ะ ไม่ชั้นสี่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของทางคอมมูนทางอำเภอนะจ๊ะเขาให้คนที่แบบว่าเลิกกันกับแฟนหรือว่าแบบว่ามีปัญหาด้านแบบอะไรหลายๆอย่างเขาให้ พักตรงนี้
Yes, yes, hjertelig takk. Fortsatt en fin dag. Ja, likeså. Ha det. Ha det bra. Ha det. Kom nå. Hjertelig takk. Fortsatt en fin dag. Ha det bra. Må ha det bra nå.
Ha det bra.
Tusen takk.
Tusen takk.
จะไปบ้านหลังนี้จ้ะเนี่ยบ้านหลังสวยๆเนี่ย หลังนี้ อ๋อ
อีล่าจะไปกับยายเข็มหรือจะไปกับยายน้อย
ไหนดูรูหย่อนตังสิ เออ พูนบ้านอีกสองหลังนี่มันจ้ะแม่เอม่าไม่ขึ้นไปด้วยเนาะหนาว จะไปแล้วจะกลับบ้านแล้วหนาวและเหนื่อยด้วย ถ้ามีแดดนี่จะสวยมากๆเลยจ้ะวิวตรงเนี้ย เห็นไหมเห็นหิมะข้างบนบ่จ้ะ หิมะข้างบนขาวๆน้อยนึง เพราะข้างบนมันเย็นมันเย็นแล้วหิมะก็เลยไม่ละลายจ้ะแต่พวกนี้จะเป็นภูเขาเตี้ยเนาะจ้ะหิมะก็จะละลายเร็วหน่อยละลายเร็วหน่อย เมื่อกี้ก็ก่อนจะกลับถึงบ้านนะจ๊ะก่อนจะกลับมาถึงบ้านก็แวะซื้อ พิซซ่าก่อนมาให้คุณสาแล้วก็เอมม่ากินเป็นอาหารแลงนะจ๊ะทำเสร็จแล้วจากนั้นก็จะไปบ้านน้ำหวานจ้ะน้ำหวานชวนไปกินข้าวที่บ้าน ส่วนไอ้น้อยก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะตามไปพร้อมกันจ้ะ ซื้อมา สองกล่อง สุกไปแล้วจ้ะถาดหนึ่งอีกถาดหนึ่งกำลัง อบเสร็จแล้วจ้ะ มากินน้ำกันบ่ ตอนนี้อบเสร็จทั้งสองแผ่นแล้วเด้อ แผ่นแรกกินยังไม่หมดจ้ะเราต้องอบให้เสร็จทันกันเนาะบ่แม่นว่าอบเสร็จหนึ่งแล้วกินแล้วนั่งรอบ่แม่นจ้ะนี่เสร็จพร้อมกันแล้ว แต่พ่อกับลูกกินไม่เยอะเลยจ้ะหมดไปแผ่นหนึ่งจะไปบ้านน้ำหวานเลยนะจ้าบัดนี้เอมม่ากินพิซซ่าอิ่มแล้วนี่ไงตอนแม่เอมม่ากลับมาบ้านก็เห็นอันนี้จะเห็นป้ายอันเนี้ย เพราะว่าตอนที่แม่เอมม่าไปกับไอ้น้อยน่ะ คุณสากับเอมม่าไปขี่เจ็ตสกีเนาะจะเนาะไปเล่นเจ็ตสกีไม่มีใครอยู่เฮือนพอเขามากดแล้วเขาไม่มีใครอยู่บ้านเขาก็ติดไว้เหมือนที่พวกไอ้น้อยแล้วก็ พี่แนะทำนั่นแหละจ้ะติดไว้แล้วก็เนี่ย เงี้ย ถ้าเกิดว่าเราจะวิบก็คือถ้าบ้านเราก็เหมือนประมาณโอนตังเน็ตแบงค์อะไรเนาะจ้ะก็อันนี้จะเป็นไปศูนย์ใหญ่เลยได้จะทีน2133อะไรประมาณนี้จ้ะ เงินก็จะเข้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่บ้าน แต่ว่าพอเรากลับมาเรามาเจออย่างนี้ ถ้าเราอยากทำบุญอยากอะไรอย่างนี้อยากบริจาคเราก็ ส่งไปตามนี้เลยจ้า ประมาณนี้จ้ะเนี่ย จะเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวข้างหน้าเอมม่าก็จะได้ช่วยแม่ ปั้นปั้นเหมือนม้วนไม่เคยให้มันช่วยเลยนะน้ำหวานเดี๋ยวจะให้ช่วยแล้วทีเนี้ย
จะไปทอด
อ๋ออันนี้ทอด
ปลา
ใส่ทอดก็มา
ใส่ อ่ะถามพี่เนสสิพี่เนสจะใส่อะไร
มี แตงแล้วก็มะม่วง อะโวคาโดจ้ะแล้วก็
อ้วนกินหรือยังเนี่ย
น้ากำลังจะบอกว่าบักซีดา
กินไหน
เห็นมันเขียวๆเออ ปูอัดแล้วก็แซลมอนจ้ะเทมปุระ
ไม่กินเหรอ ก็มาใส่ถ้วยไปกินดีๆไปยืน
เลียปั้นอันไหนเลียหนูหมุนอันไหนม้วนอันนั้นเหรอ
ถ้วยฮะเด้ แน่
อ๋
หมดแล้วข้าว
โอ
อ
หมด้แล้วข้าวคือ500
ย
กรัมเอง
อ๋อข้าวครึ่งโล
ฮะ
ข้าวครึ่งโลจ้ะโอ้ยมาไม่ทันสาวๆห่อเลย
รักไหนเอา แต่ ไส้กรอกเหรอ
ฮะ
เอาแต่ลูกชิ้นบอก
สาวๆห่อเสร็จแล้ว
มันมี
สภาพก็ดูไม่ได้เลย
เนื้อไอ้นี่
รอดูตอนทอด
เออ นี่เดี๋ยวจะแกะเนื้อให้
อืมเลียก็ใช้อย่างนี้สินี่เอานี่ตะลมตะล่อมมันเออ
เส้นไปตักเอา
เดี๋ยวเปิดดูสิ
สรุปแล้วไอ้น้อยมาถึงก่อนนะจ๊ะ ทีนี้เขาก็เลยห่อก่อนม้วนก่อน เพราะว่าไอ้น้อยอยากให้พวก พี่เลียนาพี่อ้วนพี่แนะนะลูกไอ้น้อยสามสาวจ้ะอยากหัดม้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าบ้านแม่ไอ้ม่าทำบ่อยเดี๋ยวไอ้ม่าจะหัดที่กับแม่ไอ้ม่าเลยจ้ะเพราะไอ้ม่าไม่เคยม้วนเลยชอบซูชิแต่ว่าม้วนซูชิบ่เป็นจ้ะอันนี้รอทอดอันเนี้ย
โอ้ยเพิ่นหาคนเล่นซ่อนหาบ่
อืม
เขากินอยู่ เขากินอยู่
หืม อันนี้ขอแอบถ่ายลูกเพื่อนด้วยจ้า อันนี้ไอ้น้อยคุณแม่ แล้วก็อันนี้พี่คารุลินาเสื้อดำคนโต แล้วก็พี่อ้วน อ้วนก็คือพวกแม่ไอ้ม่าจะเรียกพี่อ้วนเราจะชื่อว่าพี่โยฮันนาส่วนเสื้อดำนะพี่แนะจ้ะแต่ชื่อภาษานอร์เวย์คารุลินา แล้วก็คนสุดท้ายก็อีเลียนาจ้ะ
แสงไม่ค่อยมีเหรอ
ก็ได้อยู่
ใส่
อันนี้ทอดเสร็จแล้วจ้ะกินกันเกือบหมดเหลือไว้ให้เจ้าบ้านหน่อยนึงจ้ะ
มันมีหวานไม่มีพี่หนู
ก็ฝนเหรอที่
เราก็เฟินที่เรา
อืม
คือ อยู่ในตู้ลิ้นชักกระเฟินไปหาเอาไปแถวๆนั้นแหละ เอาไปหมุนแบบบาทเนี่ย
อืม
โอ้ย
กินซูชิเสร็จแล้วก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวไอ้ ตุ๋นหางวัวตุ๋นเลยจ้าแล้วก็ลูกชิ้นหมู พี่น้องเอ้ยกินได้อีกเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆแซ่บๆแล้วถึงจะกลับ ดูอันซูชิเราเลยจ้าซูชิ กินเกือบเบิดจ้ะพี่น้องมันแซ่บแล้วก็เหลือไว้ให้น้ำหวานเจ้าภาพ จะกลับบ้านแล้วจ้านี่บ้านน้ำหวานก็มีเนี่ย บ้านน้ำหวานเขาก็มาติดไว้ให้ก็จะโอนเงินไปทางนี้ก็คือวิบเนาะจ้ะเนาะก็คือโอน
เดิน
นอร์เวย์ก็เรียกวิบ
ยายเข็มบอกว่าเดินชนเสาเหรอ
ค่าเตลิดเลยย่างส้นเสาเนาะ
เสาเราประสูนตัวเฮา
เออสูนให้ครับ หลังจากไปกินข้าวบ้านน้ำหวานมาแล้วเนาะจ้ะ ไปกินข้าวกินซูชิกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วกะกลับมาบัดนี้ แม่มาจะมาเล่าเรื่องที่ว่าไปบริจาควันนี้ด้วยจ้ะไปขอบริจาคเนาะจ้ะ ไปขอบริจาควันนี้ไปกับไอ้น้อยก็คือเขาจะทำไอ้นี่ด้วยจ้ะเขาจะทำเกี่ยวกับเด็กที่เป็นมะเร็งจ้ะเขาจะไปขอบริจาคเกี่ยวกับเด็กที่เป็นมะเร็งเขาจะไปสร้างเหมือนแต่ว่าเป็นบ้านก็ไม่ใช่จะเหมือนเวลาเขาพาลูกพาเด็กไปรักษาแล้วเขาจะสร้างตรงนี้ให้แบบว่าพ่อแม่ผู้ปกครองคือไปเยี่ยมลูกเวลาลูกรักษาก็คือไปเยี่ยมลูกได้ใกล้ๆเหมือนประมาณว่าถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะเป็นที่พักใกล้ๆโรงพยาบาลหรือว่าในตัวโรงพยาบาลประมาณนี้นะพี่น้อง อาจจะแบบว่าให้พ่อแม่ไปพักตรงนั้นเวลาอยากไปเยี่ยมลูกก็คืออาจจะเดินไปแค่5 นาที10 นาทีประมาณเนี้ยพอเยี่ยมลูกเสร็จแล้วก็กลับมาก็คืออยากจะให้พยายามพ่อแม่อยู่ใกล้ลูกที่ป่วยเป็นโรคนี้แบบ อยู่ใกล้กันมากๆแล้วก็คืออยากให้กำลังใจลูกตอนไหนก็หายได้ประมาณนี้ไหมจันพี่น้องเพื่อนก็เลยจะไปสร้างนี่แหละอาจจะเรียกว่าตึกเนาะเลือกเป็นอาจจะเป็นสร้างตึกสร้างห้องเนาะจันนั่นแหละวันนี้ก็เลยไปรับบริจาคกันแม่มาน่ะไป ก็คืออย่างที่บอกแหละเสื้อผ้ามันบางมันจะเสื้อมันบางมันก็หนาแล้วก็กลับมาเหนื่อยด้วยจ้ะพวกไอ้น้อยแล้วก็ฟิลิปปาแล้วก็พี่แนะเนาะคารูลีนาจะลูกสาวคนโตไอ้น้อย กลับมาทีหลังแล้วก็ เช็คดูแล้วจ้ะวันนี้ว่าได้เท่าไหร่แถวอำเภอที่แม่เอม่าอยู่ฮุสตาวิกานะจ๊ะอำเภอที่แม่เอม่าอยู่เด้อเรียกว่าอำเภอฮุสตาวิกาได้จดไว้ด้วยจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวจะคิดเป็นเงินไทยให้ได้จ้ะว่าเท่าไหร่เพราะว่าถ้าจะบอกตอนนี้ว่าเปลี่ยนจากเงินโครนเงินนอตนะเปลี่ยนเป็นเงินไทยมันจะเท่าไหร่มันปวดหัวจะได้แม่เอม่าจะเขียนใส่ข้างล่างให้ ก็คือแถวที่พวกแม่เอม่าอยู่แถวนี่แหละจ้ะแถวบริเวณเวิ้งนี่แหละ ได้เงินเป็น 754,580 โครนนะพี่น้องโครนนะไม่ใช่บาทเดี๋ยวจะตีเป็นเงินไทยเด้อว่าได้เท่าไหร่แล้วก็ทั้งทั่วนอร์เวย์เนี่ย ทั่วนอร์เวย์เนี่ย เพราะว่ามันจะออกข่าวในทีวีเนาะจากทั่วนอร์เวย์นี่เป็นเงิน366ล้านโครนนะจ๊ะพี่น้อง366ล้านโครนมาเบิ่งจะเป็นเงินเท่าไหร่ก็บอกแล้วว่าคนนอร์เวย์เขาใจดีเขาจะช่วยกันดีมากๆเรื่องนี้จ้ะส่วนแม่เอม่าที่กลับมาแล้วมันมีติดที่ประตูนะแม่เอม่าก็ไม่ได้ถามคุณสาว่าเธอวิบให้หรือยังอะไรประมาณนี้เนาะจ้ะแต่แม่เอม่าก็ให้100ไม่ได้ให้เยอะเนาะจ้ะเนาะแม่จะก็จะไปวิบก็คือแปลว่าจะโอนไปให้เขา100แล้วก็พรุ่งนี้มะรืนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยากบริจาคอีกเขาก็ยังไม่ได้ปิดรับบริจาคนะจ๊ะพี่น้องก็คือบริจาคไปได้เรื่อยๆส่วนของแม่เอม่าที่ไปกับไอ้น้อยวันนี้ไอ้น้อยก็ไปเอากล่องเนาะเอาไปเอากล่องนะแถวหมู่บ้านแม่เอม่าก็มีได้จากหมู่บ้านแม่เอม่าอยู่ก็คือทูเนสใช่ไหมถ้าแม่เอม่าอยากไปแบบว่ามีน้ำใจ ไปถือกล่องหรือว่ากระปุกนะจ๊ะไปก็ได้แต่ว่าแม่มากกลัวเขาฟังภาษาสำเนียงตัวเองไม่ออกพี่น้องสำเนียงภาษานอร์เวย์นะแม่นั่นแหละแล้วก็ไปวันนี้เด้อที่ไปกับไอ้น้อยน่ะ บางคนน่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเกิดว่าบางคนเขาไม่ชอบไม่อยากบริจาคอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกไหนเขาก็จะแบบไม่ก็คือบางคนไม่แบบไม่พอใจก็มีเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าวันนี้ไม่รู้ไปประมาณ20กว่าหลังหรือเปล่ากับไอ้น้อยน่ะแต่ถ้าเป็นรวมพวกอพาร์ตเมนต์บ้านที่เป็นห้องเล็กๆเนาะที่อยู่บนข้างบนน่ะถ้ารวมแล้วก็อาจจะประมาณ30-40หลังพี่น้องก็เจอคนนึงมีเจอคนนึงที่เฉยเขาตอบว่าไม่แต่พอไอ้น้อยก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะเหมือนประมาณ ถ้ามันบางครั้งมันจะมีให้บริจาคคนที่อพยพนะพี่น้องอย่างคนที่อพยพก็ไม่ได้ว่าเขาเนาะถ้าเกิดว่าบริจาคมาบริจาคอะไรกับแม่มาแม่มากับบ่ให้เลยจ้ะไม่ให้เพราะอะไร ไม่อยากพูดเนาะจ้ะเนาะกลัวมันจะมีดราม่ามีอย่างสิก็คือบ่ให้ก็เป็นสิทธิ์ของเราอันนี้ไอ้น้อยก็ไปเหมือนกันบางคนนะพี่น้องคนเพราะว่าเขาจะดูข่าวนะส่วนมากเขาดูข่าวพอไปกดจริงออกมาเขาจะเห็นกระปุกเนาะที่ไอ้น้อยถือเขาก็จะรู้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนไม่มีเงินสดเขาก็อาจจะ net bank แบบวิบ net bank โอนให้ประมาณนี้จ้ะแล้วก็มีหลังนึงก็ให้เอม่าให้ไอ้น้อยน่ะไป400หยอดใส่กระปุก400บางคนก็ไม่ถึง100บางคนก็100แล้วแต่แล้วจ้ะบางคนก็ใจดีส่วนมากใจดีคนนอร์เวย์ใจดีจ้ะให้เงินเหรียญที่ตัวเองมีแบบอุ้ยกลัวไม่พอก็แบบว่าโอนตังมาให้อีกแต่โอนเนี่ยไม่ใช่โอนเข้าบัญชีไอ้น้อยนะจ้ะจะมีใบมันไปไหนเนาะใบที่เนี่ยนั่นแหละมันเป็นคือพอเราโอนปั๊บมันจะไปศูนย์ใหญ่ที่ในเมืองออสโลเลยนะจะไปรวมตรงนั้นเลยอะไรประมาณนี้จ้ะแล้วก็มันจะมีตรงที่ข้างบนน่ะ บ้านสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีอย่างอันนั้นจะเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลิกกับแฟนแล้วมีปัญหาอะไรทางคอมมูนทางอำเภอเขาจะช่วยให้อยู่ตรงเป็นห้องฟรีเห็นป่ะจ๊ะไอ้น้อยบอกโอ้เข็มพวกนี้เขาเป็นพวกส่วนมากจะเป็นคนอพยพหรือคนที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายหรือเกี่ยวกับเลิกกับแฟนมั่งแล้วแบบการเงินไม่โอเคเนี่ยไม่ไปดีกว่าเนาะ เขาอาจจะไม่มีตังแบบมาให้มาบริจาคแต่แม่มาว่าลองไปดูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ระหว่างคนที่บ้านหลังใหญ่ๆ <laughs> คนไทยนะระหว่างคนที่บ้านหลังใหญ่ๆเขาให้เท่าไหร่แล้วก็ในกรณีนี้เป็นกรณีที่แบบว่าบ้านถ้าบ้านเราก็จะมาประมาณว่าจะบอกว่าบ้านพักฉุกเฉินก็ไม่เชิงเนาะจากประมาณเนี้ยจะได้ไหมพอไปแล้วพี่น้องได้แหมได้มีคนให้อยู่ประมาณกี่หลังเนาะจำไม่ได้ได้ได้จ้ะเด้อไม่ใช่ไม่ได้นะเออนั่นแหละเราก็ได้เพิ่ม แล้วพอตอนเย็นพอเลิกเสร็จแล้วไอ้น้อยก็จะเอากล่องไปคืนเขาเดี๋ยวเขาค่อยจะนับค่อยอะไรทีหลังแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าของเธอนี่ได้เท่าไหร่นะเป็นเงินนะเขาก็ไม่ได้บอกเพราะเดี๋ยวเขาก็ไปรวมกันทีหลังนะจ๊ะส่วนแม่เอม่าก็อันนี้ให้ ก็ถ้าใครอยากบริจาคอีกไม่รู้ว่าเขาจะปิดรับบริจาคตรงไหนนะจ๊ะพี่น้องก็เลยบอกว่าคนนอร์เวย์นี่คือใจดีมากๆพี่น้องเอ้ยใจดีมากๆไม่ใจดีไม่ได้แบบ welcome มันแบบยินดีต้อนรับคนอันเนี้ยเข้ามาหรอกนะจ๊ะนั่นแหละจ้ะพี่น้องแค่นี้แหละ คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมาใหม่เด้อเพราะว่าแค่มาให้เบิ่งซื่อว่าวันนี้กิจกรรมก็คือได้ทำดีบางทีแม่ว่าก็บอกไอ้น้อยนะไปไปไปจะไปทำคอนเทนต์ <laughs> แต่เราก็อยากจะแบบทำบุญด้วยใจสวยงามแบบว่าไปช่วยไอ้น้อยประมาณนี้นะจ๊ะเนาะเออนั่นแหละแค่นี้จ้าขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ได้จ้ะกดแชร์ให้หลายๆเลยจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย